สวัสดีค่ะเพื่อนๆอาปิด สวัสดีค่ะเพื่อนๆแล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราสามสาว
สามสาวเราก็ไปเก็บเห็ด อะไรนะ winter soap ค่ะ
วันนี้ Summer คือสามสาวหน้าไอ้สามสาวป่าแตก ตอนนี้ก็คือสามสาวหน้าแหก
<laughs> ไม่น่าแหกค่ะหน้าสวยค่ะวันนี้ วันนี้สวยกันทุกคนค่ะ
เก็บเห็ดหิมะนะคะ
วันนี้จะพาไปเก็บเห็ดหิมะค่ะ
จะไปสำรวจดูเห็ดหิมะนะคะไม่รู้ว่ามีไหมเอ่ย
ค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆยังไงเราก็จะเก็บวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ไปกันเลย
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พวกเราสามคนจ้า
ค่ะงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ป่าเห็ดเลยนะคะ โอเค
ป่าเห็ด
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าก้อยก็พามา ดูวิวบนเขาค่ะ แล้วก็มาเก็บเห็ด winter soap กันด้วยเพื่อนๆ เรามาดูวิวกันก่อนนะคะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ สวยมากๆเลย นี่วิวบนเขานะคะเนี่ย เพื่อนๆวันนี้ป้าก้อยขอโชว์หน้าป้าก้อยหน่อยนะคะ ป้าก้อยอยากถ่ายรูปคู่กับวิวค่ะ นะคะเพื่อนๆดูความ งามของหิมะบนเขาสวยค่ะเพื่อนๆ นะคะ ถนนเส้นนู้นนะคะ
หาเห็ดคงไม่มีหรอกเนาะเห็ดอ่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆเรามาถ่ายวิดีโอ ถ้าไม่มีถ้าไม่เจอเห็ดก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อน ก็ จริงๆมาก็อยากได้เห็ดด้วยค่ะ แต่ว่าโอ้โหท่าทางจะท่วม หิมะท่วมค่ะ Winter soap มันอยู่บนกิ่งไม้หรืออะไรสักอย่างนะป้าไม่แน่ใจ ตอนนี้น้ำตาป้าไหลแล้วค่ะ เพราะมันเย็นมาก เดี๋ยวป้าก็จะถ่ายวิวรอบๆนี้นะคะเพื่อนๆ ดูเด็กน้อยค่ะ ชมเด็กน้อยนะคะ อันนี้น้องตรีนะคะ เนี่ยไม่ใช่ลูกน้องตรีนะคะ <laughs> โอ้ยเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็เย็นมากด้วยค่ะเพื่อนๆ มือป้าก้อยเย็นเฉียบเลย โอ้โหมุมนี้สวยจัง นะคะ ดูสาวา สาวาไปนู่นนะคะ เพื่อน <laughs> สาวาหกเขมรเหรอ โอ้โห เพื่อนๆคะดู ความงดงามของตรงนี้ งามจริงๆค่ะ โอ้โห สวยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ตอนนี้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ไปแล้วจ้า
อ่ะ เดี๋ยวดู ไปแล้วค่ะ เด็กน้อยไปแล้วบรื่น สาวา สาวาสไลเดอร์ค่ะ โอ้โห มือแบบมันชาแบบ เย็นเข้าไปในกระดูกเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าก้อยขอใส่ถุงมือนะคะ ให้เก็บความงามของวิวค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ หิมะมันตก ถ้าช่วงหิมะตกมันก็ไม่เย็นขนาดนี้นะคะ แต่ว่าตอนหิมะมันตกไปแล้วเนี่ยมันจะเย็นมากค่ะเพื่อนๆ เรามาดูช่อนี้กันเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เขามั่งแด้ เขามั่ง เอามาแล้วอะ <laughs> ป้า ไปเอาอีกเลยป้ายังไม่ได้ถ่าย <laughs> เด็กน้อยค่ะ เด็กน้อยเด็กโต อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง โอ้โหทำไมมันเย็นขนาดนี้วะ มือป้าเริ่มชามากแล้ว มาเลย เด็กน้อย มาแล้วค่ะ <laughs> มาป้ามั่ง <laughs> สนุกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อยากจะแชร์ความสุขความสนุกให้เพื่อนๆ เรามาสนุกกันแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้สนุกด้วยนะคะ อยากเรามาเห็นอะไรสวยๆแล้วอยากให้เพื่อนๆได้เห็นกัน เหมือนกัน เรามีความสุขด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อ้าวเฮ้ยไม่ ตีไปไหนอะ โอ้โห วันนี้เห็ดไม่เจอเห็ดค่ะเพื่อนๆ เจอแต่หิมะ อ้าวหิมะก็ดูหิมะนะคะเพื่อนๆจ๋า ดูความสนของ ดูความสนของลิงน้อยเพื่อนๆ เจอเห็ดแล้วเหรอ เจอเห็ดแล้วเหรอ เขาเจอเห็ดเลย โอ้โห เพื่อนๆดูเป็นคริสตัลเลยค่ะ ตอนนี้ ย้อนแสงขึ้นไป โอ้โห โอ้ my god งาม งามมากๆ ภาพนี้งามจริงๆค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห เพื่อนๆดู โอ้โห เดี๋ยวป้าก้อยจะกิน เอา เดี๋ยวป้าก้อยจะกินหิมะบนกิ่งไม้นะคะ เพื่อนๆน้องตีมาถ่ายให้ป้าก้อยหน่อย FC อยากดู นี่ค่ะ โอ้ยสวยงามค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้สวยธรรมดาค่ะ ดูเหอะเพื่อนๆ คริสตัล โอ้โห โอ้โห ไอ้วาแกถอดถุงมือแกไม่เย็นมากเลยเหรอ ป้าเย็นจะทนไม่ไหวแล้วเนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าก้อยจะกินหิมะโชว์นะคะ นี่ FC บางท่านอยากเห็นป้าก้อยกินหิมะโชว์ ดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ
แล้วก็ไปที่
อืม
ไปตรงไหนไอ้นี่ที่ไหนวะที่ไปอีกอันหนึง
เห็นหรือยังคะหิมะป้าก้อยกินหิมะโชว์ค่ะ พอดีเรากำลังหิวน้ำ
เลยดีกว่า ตอนนี้เลยไหม ทำยังไง
กดเลยสิ
อืม
กดยังไงอ่ะ
อือหือ
ก็กดแล้วนี่ ก็เซ็นแล้ว เดี๋ยวไปปิดทำไม
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวคนก็เข้ามา
อ๋อ สวัสดีค่ะ วันนี้จะให้ดูความเรียวๆของหิมะนะคะ โอ้เย็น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 แม่เจ้า
ดูเกล็ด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 ใช่ไหม
ฮะ
เกล็ดหิมะ
ค่ะ